สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับแบมธนพรนะคะ และในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Elon Musk ตอบโต้ข้อกล่าวหาว่าใช้โคเคน แอล เอส ดี และคีตามีน Elon Musk นะคะได้ใช้ X เพื่อตอบโต้รายงานของ Wall Street Journal โดยกล่าวหาว่าผู้นำในบริษัทอีกสองแห่งของเขาเนี่ยได้แก่ Tesla และ SpaceX มีความกังวลเกี่ยวกับการใช้ยาของเขา โดยรายงานที่ตีพิมพ์ใน Wall Street Journal เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีรายงานว่า Musk ใช้ แอล เอส ดี โคเคน ยาอี คีตามีน และเห็ดประสาทหลอน ในขณะเดียวกันนะคะที่ Musk เนี่ยได้บริหาร Tesla ซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกไปพร้อมกัน โดย Model Y นะคะเป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุด และ SpaceX เป็นบริษัทการขนส่งทางอวกาศภาคเอกชน ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน ซึ่ง Musk เนี่ยก็ได้โพสต์บน X ของตัวเองว่า ถ้าข่าวมันเป็นจริง แล้วฉันยังสามารถบริหารงานได้ดีอยู่ ฉันก็จะทำมันต่อไป นอกจากนี้นะคะ Musk เนี่ยก็ยังได้โพสต์ต่อไปอีกว่า เขาได้ตรวจหายาแบบสุ่มเป็นเวลา สาม ปี หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เขาสูบบุหรี่กัญชาในรายการโจโรแกน ซึ่ง Musk เนี่ยก็ได้โพสต์ว่า หลังจากที่ได้ร่วมรายการกับโลแกนครั้งหนึ่ง ฉันก็ได้ทำการตรวจยาในร่างกายแบบสุ่มเป็นเวลา สาม ปี และข้อสรุปก็คือไม่พบยาเสพติดหรือแอลกอฮอล์เลยแม้แต่น้อย ซึ่งตามข้อมูลของ Wall Street Journal แล้ว Musk เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีและใช้ยาเสพติดในงานปาร์ตี้ส่วนตัวของเขา ซึ่งผู้เข้าร่วมงานเนี่ยก็ได้มีการลงนามในข้อตกลงว่าจะไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในงานปาร์ตี้ดังกล่าวเลย สุดท้ายนี้นะคะ Musk เนี่ยก็ยังได้โพสต์ทิ้งท้ายไว้ว่า หากยาช่วยทำให้การทำงานของฉันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ฉันก็จะใช้ยาต่อไปแน่นอน อย่างไรก็ตามนะคะ เรามาติดตามประเด็นนี้กันต่อไปนะคะว่า Musk กับการใช้ยานี้จะไปจบลงที่ตรงไหน จะใช้ยาจริงหรือไม่ มารอดูกันต่อไปค่ะ และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ